กินน้ำละน้ำมึงก็กินน้ำเด้อ
ผ้านั้น
อันนั้น
เพื่อเป็นการแบบว่าเข้ากันได้เนาะ พี่นิกนะคะ พี่เบียร์ นั้นพี่กระรอก อันนี้พี่ต้นน้ำ
แม่ต้องวัดดี โอ้ยมันหาแม่ยังไง
ที่เดินมานั่นคือพี่แจ็ค ชื่อพี่แจ็ค
ของภาษาแล้วเนาะ
แจ็คพี่แจ็ค ก็ส่วนมากก็มีแต่แถวหน้ากันที่ยังอยู่นะลูก ทำความรู้จักกันไว้แล้วก็กันเองคราวนี้กันเองหยอกล้อ แต่ว่าห้ามตบหัว โอเคค่ะ อ่ะ
หน้าได้
<laughs>
มันสิว่าง 2 8 เนาะ แล้วก็หมุน
แม่เหมือนจะก่อย
ปึ้ง
จะไป
สอง
ไปทีละสี่ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ครั้ง
ครอบครัวพี่โอน่ะ
เอาให้ยังไง ฉันปวด ฉัน
มันสิปวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
อัน
เอาไว้เด้อ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
นี่นะครับทุกคน
ไงหลังวนๆ เด้อ
ไงเด้อ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ไปแท็ก
เดี๋ยวบอก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
นี่โมเมนต์ไม่กระเป๋าเจ้าหมดเลยล่ะ มึงดีดีเลยแม่แม่
สวัสดีครับทุกคน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด
อันนี้น้องๆก็เป็นน้องๆแดนเซอร์ใหม่นะครับทุกคนที่เข้าบ้านพักมาเมื่อวานนะครับทุกคน
เจ็ด แปด หนึ่ง
มาเมื่อวานสามคน ก็เลยแกะท่าให้นะครับ เพราะว่าคืนนี้เราจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับทุกคน อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ บัตร 119 คะแนนนะครับทุกคน ถ่ายเลย
ไปกินข้าวเนี่ย
ไม่มีมือถือ
ค่ะ กันไม่ตัว
ส่งคืนบอ
นะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้องปืนนะครับ ทุกคนน้องปืนแล้วก็น้องเพลงแล้วก็น้องอีกคนนึงน้องชื่ออะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้ ก็จะมีน้องเพลง น้องปืนแล้วก็น้องอีกคนนึงจำชื่อยังไม่ได้นะครับ ทุกคนฝากทุกคนติดตามน้องๆด้วยนะครับ ทุกคนแดนเซอร์ใหม่ของเรา
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
ทุกคนเต้นแบบว่าก็คือมีประสบการณ์มาแล้วก็คือมันก็เต้นง่ายเนาะมันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแกะท่าง่ายนิดนึง
คือจะรีบมาเข่าจะชูหนาเนี่ย
เพราะว่าน้องๆผ่านการเต้นมาแล้ว มันก็เลยแบบเป็นมันก็เลยแบบว่าง่าย
ซื้อได้ก่อนละตะแหลกว่าตะแหลกเลยเอาตะแหลกภาษาดีกว่า5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8วาง2 8เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4
ๆสวัสดีครับวันนี้กำลังใจครับขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่มด้วยนะคะ
ขึ้นหนึ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่มบ้านฮักเพชรลำเพลินหัวใจเพชรด้วยนะครับทุกคน
1 2
สวัสดีครับน้องๆแดนเซอร์กำลังแกะท่าเพื่อจะไลฟ์สดในคืนนี้นะครับทุกคน
อะไร
คืนนี้เรามีไลฟ์สดกลุ่มปิด ฝากกดไลค์กดแชร์ลงกลุ่มด้วยนะคะ
5 6 7 8 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8
ขอบคุณค่ะ
5 6 7 8
มาขนาดเพิ่งมาวันแรกยังได้ค่าขนาดนี้ เก่งเพราะว่าน้องๆมีประสบการณ์นะครับทุกคน น้องๆมีประสบการณ์น้องๆก็เลยเต้นได้
3 4 6 7 8 5 6 7 8หมุน1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 1
เป็นหนึ่ง
5 6 7 8
ชมเป็นน้ำเลิศล้ำรสอาหาร
<laughs> สวัสดีของท่านนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก่งมากครับกำลังใจครับ ใช่ค่ะ น้องๆเก่งมากเพราะว่า
หนึ่งสอง
เพิ่งมาวันแรกก็คือได้ท่าเลยเพราะว่ามันเป็น
ห้า เจ็ดแปด
ท่าสำหรับปีที่แล้ว แต่ว่าท่าง่ายเพราะว่าท่านี้เราจะเอามาไลฟ์สดในคืนนี้นะคะทุกคน
ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สำนักงานก็ซ้อมเพลงซ้อมดนตรี
ทำไมเด้อ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ทียังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ภาพไม่ชัดครับเอาภาพไม่ชัดหรอครับแป๊บนึงนะ
ฟังยังเท่าไหร่
ภาพชัดไหม มันอันนี้ไหม
ไม่ได้ยังกันเหรอ
ภาพไม่ชัดเหรอ ภาพชัดไหมคะ
ทำไมห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สนับสนุนกำลังใจได้นะคะทุกคนภาพชัดไหม มันร้อน
แปดหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ภาพชัดไหมคะภาพชัดไหม
ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นกับเน็ตหรือเปล่า
เจ็ดแปด
พี่สอจอภาพชัดไหมคะ
ได้ไหม เอาใจดีเด้อ
วันไหน
ได้ไหม หนึ่งสองสามสี่ ได้ไหม
วันนี้ยุสารคาม
ทำไมเด้อห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามเตะหนึ่งสองสามเตะหมุน เอาไหม ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามเตะหนึ่งสองสามเตะหมุน
ขอบคุณค่ะ
วาดขึ้นปึ้ง
คนมาอยู่คนละหลัง
เอาแต่นี่เด้อห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
อีกหลัง
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
บ้านเยเตอร์คน
ขอบคุณครับ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
วัยรุ่นทำกินน่าจะเป็นกับเน็ตหรือเปล่า
แรงดีแรง
สองสามเตะ
เราจะกับโก้
เตะหมุน
แรงไอ้ตัวแรง
ปึ้ง ใส่เพลง
จะปวดเกาว่ากี่
ขอกันลูกนะจ้าไปว่า
เวลาครับไม่เวลาเดี๋ยวแม่ แรงเรือ ปวดบอกว่าได้
ตาย
เก็บเมล็ดหน่อย
ได้สุด
บาย อืม สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ย
พอจะเป็นคนอยู่ไหนตัวว่ากันเอาของเสือตัว เรียบร้อย เมื่อ
หรอ
ลูกบอก
พันลูกกับเป็นตลอดตลอดเลยทุกคนหาย
ก่อนจะเป็นศิลปินดังก็ต้องเต้นให้เป็นนี่แหละคนต้องดังกันต่อไปน้องเพลงขอบคุณนะคะขอบคุณ
เอาแต่แรกเลยเด้อ
FC นะคะ
แค่ผมหาเขา
มาวันแรกก็คือน้องก็จำท่าได้เลยเพราะว่ามันเป็นท่าง่ายมาก เพราะว่าน้องก็เคยเต้นมาแล้วใช่ไหมเพราะว่าน้องก็เคยมีประสบการณ์มาแล้วมันก็เลยเต้นได้นะคะ สวัสดีศรีสะเกษมักมวนจ้า
ว่าอาบน้ำบอกสอง แทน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  หนึ่ง
หมอลำยอด
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
เพชรลำเพลิน สื่อตำนานด้านลำเพลินร่วมสมัย
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
อนุรักษ์รุ่นสู่รุ่นสืบสานวรรณกรรมกันต่อไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
ขอฝากไว้ในอ้อมใจของแฟนๆพอสม
พี่เบียร์มือชัดๆหน่อย
ห้าหกเจ็ดแปด
ท่านสร้างให้ ว่าศาสิของลำเพลินไม่สูญหาย
ห้าหกเจ็ดแปด
ขอเสรีผู้ใหญ่บ้านมาและช่าง
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สร้างสรรค์จรรโลงสืบต่อไว้
จ้า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หมอลำเพลิน
ซึ่ง หนึ่งสอง
บ้านแพง ตำบลแพงศรีวิไล
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
องค์พระใหญ่ใจกลางบึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
เป็นหนึ่งทองเสื้อปก ชม นกเป็ดน้ำเลิศล้ำ
ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสอง
รสอาหาร
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
สองสามสี่
หมอลำดัง
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
นี่คือคำขวัญบ้านแพง
สอง
สอง
ที่กำเนิดหมอลำ
สามสี่ห้า
ห้า
เพชรลำเพลิน
หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม
บ้านเลขที่ 187/5 หมู่ 9บ้านแพง
ห้าหกเจ็ด
ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม 088-533-5199 088-533-5199 085-685-3695 085-685-3695 หรือช่องทางเฟซบุ๊กของ ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหา นี่คือคำขวัญบ้านแพง ที่กำเนิดหมอลำเพชรลำเพลิน เลิศล้ำรสอาหาร
แมนเก่งมากทุกคนเก่งมาก
องค์พระใหญ่ใจกลางดึก
ขนาดหนูมาวันแรกก็ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
ท้องเสื้อกบ ชมนกเป็ดน้ำเลิศล้ำรสอาหาร ถิ่นฐานหมอลำดัง นี่คือคำขวัญบ้านแพง
ขอกำลังใจจากคนละหนึ่งกำลังใจนะคะทุกคน
ที่กำเนิดหมอลำเพชรลำเพลิน บ้านเลขที่187/5 หมู่ 9บ้านแพง
เดี๋ยวมัน
ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
แปด
นี่คือคำขวัญบ้านแพงที่กำเนิดหมอลำเพชรลำเพลิน
ที่น้องจำได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องก็มีประสบการณ์มาแล้วนะคะก็เลยจำท่าได้
บ้านเลขที่ 187/5 หมู่ 9 บ้านแพง ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ที่กำเนิด ตำบลแพงศรีวิไล องค์พระใหญ่ใจกลางตึก เป็นหนึ่งพอเสื้อปก ชมนกเป็ดน้ำเลิศล้ำรสอาหาร ถิ่นฐานหมอลำดัง นี่คือคำขวัญบ้านแพงถิ่นกำเนิดหมอลำเพชรลำเพลิน บ้านที่ 187/5 หมู่ 9 บ้านแพง ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม 0885335199 088 ถิ่นฐานหมอลำดัง นี่คือคำขวัญบ้านแพงถิ่นกำเนิดหมอลำเพชรลำเพลิน บ้านที่ 187/5 หมู่ 9 บ้านแพง ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัด นี่คือ
โอ้ยเมียเบียร์
เดี๋ยวนี้ เลิก
สอง
จะมาเต้นชายแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ทำไมเด้อ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ได้ปะ เจ็ดแปดมันที่ขึ้นหนึ่ง กลับไปผมปิดครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เดี๋ยว มีเวลานะคะเดี๋ยวจะถ่ายคลิป
ได้ปะ
น้องๆนะคะสัมภาษณ์
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ว่าเป็นมายังไง
ได้ปะ ห้าหกเจ็ดแปดเด้อ ได้แล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปด เนี่ย ทำไมเด้อ ห้า หก เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ทำไม
เดี๋ยวพักเครื่องกันนะคะทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์สดใหม่นะคะ
สอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เนี่ยแล้วก็หนึ่งสองอีกสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ทำไมเด้อ